พบกับผมวิสปะนะครับวันนี้เราจะมาแจกสูตร คอฟฟี่ กีวี มิลค์ นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง แรกนะคะก็คือเราจะเท นมเมจิเนาะให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะก็คือสี่ออนซ์ จะเทนมหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปในแก้วผสมได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะใส่นมข้นหวานนะคะ 10 มิลลิลิตร ค่ะ
อ้าวต้องกดอะไร
โอเคจากนั้นเราก็เทนมข้นหวานลงไปในนมเมจิได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเทไซรัปกีวีนะครับอยู่ที่ สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็เทลงไปในนมได้เลย ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับผม ครับจากนั้นก็จะเทนมที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเทลงไปเลย ครับแล้วก็ตามด้วยช็อตกาแฟนะครับสองช็อตนะครับผม ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งด้วยกีวีสดนะครับผม ครับแล้วก็ ใบ โรสแมรี่ ครับผมเป็นอันเสร็จครับในเมนู คอฟฟี่ กีวี มิลค์ นะครับผม